มนต์สิทธิ์คำสร้อยให้เลขเด็ดอวดลอตเตอรี่งวด สิบเจ็ด กุมภา หลังจากเพิ่งดวงดีถูกลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไปพอหอมปากหอมคอนะคะสำหรับมนต์สิทธิ์คำสร้อยหรือพ่อน้ำสองแถมยังให้แฟนๆนะคะได้โชคดีตามกันไปด้วยนั้นล่าสุดจ้ามาถึงแล้วนะคะสำหรับงวดถัดไปมนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะก็ได้ออกมาแจกเลขเด็ดกับแฟนๆอีกแล้วเรียกว่างวดนี้มาเร็วทั้งเลขสามตัวและเลขเบิ้ลค่ะ โดยพ่อน้ำสองมนต์สิทธิ์นะคะก็ได้โพสต์รูปพร้อมกับลงแคปชั่นที่ว่างวดนี้เลขออก สิบเจ็ด กุมภาผมชอบเลข ศูนย์ สี่ สาม เก้า สี่ หก สี่ สอง สาม ศูนย์ เก้า ห้า ชอบเลขไหนไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะครับเล่นเบาๆนะครับทำงานเท่านั้นที่ได้เงินมาแบบชัวร์ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการชมขอให้ถูกขอให้เฮงเฮงรวยๆทุกคน ระวังเบิ้ล สองสองสี่สี่ หลังจากที่มนต์สิทธิ์นะคะได้โพสต์ไปก็มีแฟนๆนะคะที่ชอบเสี่ยงโชคก็เข้ามาขอบคุณมนต์สิทธิ์กันใหญ่เลยค่ะ ใครที่ชอบเลขที่พ่อน้ำสองให้ไว้ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณค่ะ